สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ผมก็จะมาสอนเต้น B-Boy นะครับผม เต้น B-Boy นะฮะ ท่า Thomas นะฮะผม หลายคนที่เดี๋ยวจะเงยหน้า เออ เอาละครับ วันนี้จะมาสอนเต้น B-Boy นะฮะท่า Thomas นะฮะผม Thomas คืออะไรนะฮะ ถุยนั่นมัน Thomas เอดิสันนะครับผมถ้า Thomas ก็คือ นี่นะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือท่า Thomas นะฮะโอเค จะเป็นยังไงนะฮะ ขอพรีเซนเตอร์สักหนึ่งคนนะฮะ มึงส่งมาเนี่ยมึงไม่ถามพรีเซนเตอร์นะว่าเขาเจ็บหรือเปล่าเอาละฮะ นี่ ไม่ใช่หลักการง่ายๆนะฮะหลักการง่ายๆคือคุณต้องมีพื้นฐานจากท่า เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ พื้นฐานนะฮะ พื้นฐานนะฮะเดี๋ยวเฮ้ยทำไมมันอ่อน ทำไมตัวมันอ่อนเงี้ย เดี๋ยวนะฮะ <laughs> เดี๋ยวต้องโจมหัวขึ้นก่อน เดี๋ยวแขน ขึ้นไปอีกนิดนะขึ้นโอเค นะ เอาละฮะและนี่ก็คือพื้นฐานนะฮะไม่รู้ว่าทำเป็นกันหรือเปล่านะ เอ้ยทำไมมันเก่ง <laughs> ทำไมมันเก่ง <laughs> ทำไมมันเก่งไงวะเอาละฮะและขั้นตอนต่อไปนะฮะเดี๋ยว เอาไปพักก่อนนะ พี่ฮะขอ พรีเซนเตอร์คนใหม่มาหน่อยฮะ ส่งมานี่ไม่ถามสุขภาพกูเลยเนี่ย เอาละฮะนี่ก็ พรีเซนเตอร์หรือโจรวะเนี่ยโอเคฮะ ลงอ่านอน ขั้นแรกเลยนะฮะ การจะทำท่า Thomas ได้นะคุณต้องมีกำลังแขนนะและพื้นฐานมันก็ได้บอกไปแล้วนะครับผม ขั้นแรกเลยนะนอนลงไปก่อนนะ ท่าแรกเลยนะฮะ ยืนก่อนยืน มือทำไมไม่ถึงวะ ทำไม มือมึง <laughs> มึงไม่ได้ยืดเส้นมาแล้วมั้งเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน <laughs> เอาละครับคุณต้องเตรียมท่าเตะแล้วนะฮะท่าเตะเดี๋ยวท่าเตะมือ มึง มาฟ้อนลำอะไรวะเดี๋ยวไม่ใช่ ละ เดี๋ยวได้แล้ว <laughs> เป็นอะไรกับมือมันเนี่ยเดี๋ยวมือ มือเดี๋ยว มือโอเค ต่อไปขาครับต่อไปขานะฮะการถ้าโอ้ยทำไมไปทางเอวอย่างเงี้ย ถ้าไอการตั้งเตะนะฮะขานี่สำคัญเลยนะฮะ โอ้ย นี่คือท่าตั้งเตะนะฮะนี่คือท่าตั้งเตะนะฮะผมโอเคนะฮะต่อไปเราก็ส่งพรีเซนเตอร์ไปพักนะฮะพี่ฮะขอพรีเซนเตอร์อีกสักคนหนึ่งครับผมคราวนี้เอาแบบ หน้าตาดีๆนะฮะขอแบบหล่อๆเลยนะฮะเมื่อกี้นี่โจรนะฮะ นี่หน้าตาดีมึงแล้วนี่ <laughs> นี่หน้าตาดีมึงเหรอ หน้าตาดีเป็นงี้ <laughs> นะฮะต่อไปนะฮะแล้วก็คือเมื่อกี้นี้เราได้ท่าเตะไปแล้วนะฮะต่อไปก็ ท่าตั้งต่อไปก็เตะนะฮะเตะเพื่อจะเป็น Thomas นะฮะ ตาแก่มึงนอนไงอย่างเงี้ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคฮะ ต่อไปเราก็มาทำท่าตั้งเตะกันนะฮะต่อไปเราก็เตะใช่ไหมต่อไปเราก็เตะนะฮะ เอาละฮะคุณผู้ชมฮะและนี่ก็คือท่าตั้งเตะนะฮะนี่คือท่าตั้งเตรียมที่จะเตะอย่างถูกวิธีนะฮะผมนะฮะดูหน้าตาลุงนะฮะเหมือนจะ ไม่เต็มใจเลยนะนี่ก็คือท่าตั้งเตะนะฮะผม แหมนะฮะต่อไปนะฮะเราเวลาเราจะเตะนะฮะผม เราก็ยกขานี้ขึ้น ยก นี่นะฮะแล้วเราก็ค่อยๆแล้วเรา ก็เตะขานี้มานะฮะเราก็เตะฟุบฟุบ ฟุบมาก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะฮะ นี่จะเป็นลักษณะประมาณนี้แล้วขานี้ก็ยกขึ้นฮะเวลาเตะมาขานี้ต้องยกขึ้นนะฮะ ยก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 เดี๋ยว มันติดอะไรวะยก เอา นี่ต้อง ต้องประมาณนี้นะฮะ นี่ก็คือ <laughs> เตะสวยจริงๆนะต่อไปเราเตะแล้วนะฮะทำไมมึงสูงเนี่ยรู้สึกว่าแกจะเก่งเลยนะ เอาละฮะ พี่ฮะขอพรีเซนเตอร์สักหนึ่งคนนะฮะ Fail เอาละฮะแล้วเราก็ได้พรีเซนเตอร์มาแล้วนะ <laughs> พรีเซนเตอร์ มึงจะไปอูดยุงที่ไหนวะเนี่ย <laughs> โอ้โหนะมึงเอาแบบ หล่อเหลาแบบ แบบณเดชน์มานี่ไม่ได้เลยใช่ไหมฮะโอเคฮะต่อไปก็ เราเตะกันได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมต่อไปก็หลังจากที่เราเตะนะก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจัดก่อน รู้สึกว่าเอวมึงจะอ่อนเกินไปนะ เอาละฮะหลังจากที่เตะเดี๋ยวเราต้อง มือได้แล้วโอเคนะเดี๋ยว เอาขานะฮะ นี่เดี๋ยวใจเย็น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 เดี๋ยว ขาก็จะมาประมาณนี้เดี๋ยวทำไมขาเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วลงก่อนลงก่อนเอามือไปมันหมดเลย เดี๋ยวเมื่อกี้นี่มือไปโอเคมันก็จะมาในลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวนะเอวเก่งไว้เก่งเอวไว้ นะเอาเดี๋ยว ทำไมมึง <laughs> ทำไม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวค่อยห้างก่อนครับนั่งแบบ เอาละฮะโอเคหลังจากที่เตะนะฮะเตะ Thomas มาแล้วเมื่อกี้นี้นะฮะ มันก็จะมาในลักษณะประมาณนี้นะฮะ และขานี้ก็จะลอยมาอย่างนี้นะฮะมันก็จะปึ๊บปึ๊บขึ้นประมาณนี้นะฮะขานี้ก็ลอยขึ้น เดี๋ยวนะขานี้จะลอยขึ้นเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดูใหม่ฮะ นี่ก็จะประมาณนี้แหละฮะพอเวลาเราใช้ขานี้เตะใช่ไหมครับเราใช้ขานี้เตะเดี๋ยวนะ เราใช้ขานี้เตะ ขาขวานะฮะถ้าคนถนัดซ้ายก็ใช้ขาซ้ายเตะนะฮะแต่ส่วนมากเราจะคนที่ถนัดซ้ายเอ้ยไม่ใช่คนที่ถนัดขวาเราจะใช้ขาขวาเตะนะฮะ <laughs> เวลาเราเตะมาแล้วนะเนี่ยจากจุดนี้นะเตะก็จะบูเนี่ยเราจากจุดนี้เตะมันก็จะมาประมาณนี้นะ ยังไงนะฮะเตะพอเตะมาได้ปุ๊บมันก็จะ <laughs> นี่มันก็จะได้อย่างนี้นะคุณผู้ชมนะมันก็ได้อย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวเราต้องทำขาให้สวยด้วยนะ เดี๋ยวเราต้องทำขาให้สวยด้วย เฮ้ยทำไมขาไม่สวยอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะขาไม่สวยไม่เป็นไรเพิ่งทำครั้งแรก <laughs> เพิ่งทำครั้งแรกมันทรมานเลยไหม นะเตะมาก็จะได้อย่างนี้นะฮะพอเวลาจะกลับขานี้ก็ลงฮะ <laughs> ลงแบบดิจิตอล นี่ขึ้นไปขึ้นไปเนี่ยพอเวลามันจะกลับมาที่เดิมนะฮะ ทิกอย่างหนึ่งก็คือขาจะไม่ตกนะฮะก็คือขาจะไม่ตกนะครับผม ก็เวลาทำท่านี้แรกๆนะฮะควรจะหารองเท้าที่แบบเบาๆหน่อยนะมึงเล่นคอมแบทเลย <laughs> มึงเล่นคอมแบทเลยเหรอ ขึ้นขาขึ้นไปอีก เวลากลับก็จะมาอย่างนี้นะฮะ นี่โอ้โหสวยฮะพอเวลากลับ นะฮะ มือตัวนี้ก็ยกขึ้นนะฮะยกขึ้นนะฮะท่านี้รู้สึกว่าจะเกร็งเอวมากๆนะท่านี้ พอขา แล้วไงต่อวะ พอเดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บชิบหายละเอาชิบหายละ นะ เดี๋ยว มือมันอยู่เฉยๆหน่อย อุ้ย ทำไมลากไม่ไปเลย แต่ต้องโอเค นะ ดึงเอวมาหลังได้ไหมเนี่ยโอเคฮะพี่ขอพรีเซนเตอร์ใหม่นะเอาแบบรอเหลาเลยนะฮะพระเอก MV เลยนะฮะ นี่พระเอก MV บ้านคุณเลย นี่พระเอก MV บ้านคุณเหรอเนี่ย นะโอเคโอเคเดี๋ยวต้องทำให้มันนอนกัน นะฮะ หลังจากที่เราจะกลับใช่ไหมจะกลับมาต่อรอบใช่ไหมฮะ คนที่ทำ Thomas เอ้ยทำไมหัวของจูพื้นเงี้ย คนที่ทำตัว <laughs> คนที่ทำ Thomas แรกๆนะจะทำได้ประมาณรอบเดียวหรือว่าครึ่งรอบนะฮะ แต่ให้พยายามฝึกไปเรื่อยๆนะฝึกพื้นฐานก่อนนะฮะเพื่อที่จะทำได้หลายๆรอบนะผม เน้นฮะกำลังแขนต้องมีนะฮะกำลังแขนเลยนะครับถ้าไม่มีกำลังแขนนะถ้าไม่มีกำลังแขนนะก็จะทำยากอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะเก่งสูงนะฮะ พระเอก MV มึงเหรอเนี่ย บอกให้เอาพระเอกแบบหล่อๆนะ หลังจากที่เรา <laughs> เฮ้ยทำไมมันตูดมันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยว นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราต้องเอา ขึ้นอีกหน่อยขึ้นอีกหน่อย นี่พอเวลามันจะเข้ามาใช่ไหม ผม เดี๋ยวขาเดี๋ยวนะ นี่มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวนะขาลงมาก่อน นี่เลยนะฮะพอเวลามันกำลังกลับเข้ามานะแขนนี้ก็ยกแขนนี้ที่ยกขึ้นก็เตรียมตัวที่จะลงมาจับพื้น นะฮะ นี่ ขากว้างหน่อยขากว้างหน่อย กว้าง กว้างเส้นมึงยึดหรือไงเนี่ย เอามึง เอา <laughs> ทำไมตื่นมึงแอนเงี้ย เดี๋ยวนะ ค้ำพื้นหน่อยค้ำพื้นหน่อยแขนนะแขน เอาแขน แขน ขาลงอีกหน่อยนะขา เอาละ <laughs> มัน <laughs> เตะมาได้แล้วนะก็จะอยู่ในลักษณะนี้เนี่ยนะแต่อย่าไปทำตามนะมันผิดแบบนะผมก็คือเป็นท่า โกงก้นขึ้นนั่นเองแต่ว่าตูจะลอยนะผมท่านี้ให้สายเอวด้วยจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะผมเอานะฮะก็จบกันไปนะสำหรับ วิธีทำนะฮะวิธีทำนะฮะผม นะฮะต่อไปเราก็ส่งเขาไปนอนนะฮะ ไปแล้วฮะ อ้าวแล้วครับต่อไปก็จะเป็น พิธีถุย ไม่ใช่เป็น เขาเรียกว่าโชว์สดนะฮะเป็นโชว์แบบเต็มรูปแบบนะฮะผมนะ <laughs> รอเวลานี้มานานแล้วนะครับผมเอาละครับผม เราไปชมกันเลยนะฮะ พี่ๆฮะขอพรีเซนเตอร์มาสักหนึ่งคนหน่อยนะฮะ ย้ำนะฮะขอแบบ หน้าตาดีนะฮะหน้าตาดี หน้าตาดีดูเสน่ห์มีราศีนะฮะผมเอาแบบดาราเกาหลีเลยก็ว่าได้เลยนะฮะเอามาเลยนะฮะ นี่ดารา <laughs> นี่ดาราเกาหลีมึงเหรอเนี่ย มึง โอ้โหนะดาราเกาหลีนะฮะต่อไปก็จะเป็นการโชว์แบบเต็มรูปแบบนะฮะผมนะฮะเป็นสไตล์ส่วนตัวเลยนะฮะเน้นนะฮะอย่าไปทำตามนะฮะ เฮะขอเพลงซาวนะฮะขอเพลงมันๆเลยนะฮะเพลงฮิปฮอปอะไรก็ได้นะจัดมาเลยฮะ จะถุย นี่มึงจะให้กูต่อยมวยหรือไงเนี่ยไม่ใช่นะฮะขอเพลงแบบเอามาเลย มา ต่อไปก็จะเป็น Op The Energy Man Welcome to อะไรวะต่อไปก็จะเป็นการจัดเต็มนะเอามา เอามาละเอาละเอาละโอ้โหมีควงผิวนะเอาหมุนหมุน หมุนหมุนโอโจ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบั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 วไอ้มึงไม่มีสไตล์หมดแค่นี้เหรอ หมุนหมุนหมุนเดี๋ยวนี้จะเป็นการตีลังกาหลังฮะตีลังกาหลังตีลังกาหลังหมุนนี่เป็นไงหมุนหมุนกลับหมุนกลับ หมุนกลับหมุนกลับไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวิงสวิงกิ้งสวิงกิ้งนี่เป็นไงอ่ะนี่ นี่หมุนหมุน หมุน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  เดี๋ยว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 เราจะเอาไอ้ดูดนี่ดูม คนแก่แต่ก็เก่านะเว้ยเก่าแต่ไม่เก่าแต่ไม่เก่านะเว้ยนี่นี่นี่อันนี้คือท่าจบโอ้โหนะฮะสุดยอดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราโชว์อีกรอบไปดูก็ได้นะ นี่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 คือการโชว์เต็ม เดี๋ยวนะนี่นี่นี่โจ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 โอ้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  โชว์ได้สปอร์ตมากเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ เดี๋ยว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 โจโอ้โอ้โอ้มึง โอ้ โอ้โอ้โอ้พอเลยครับ
Then do the Harlem Shake.